เคนะครับ อันนี้คือมุมกล้องนะครับที่อยู่หน้าอกผมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับ อันนี้เราก็อยู่ได้แค่รอบห้องนะครับ เวลาเราตกปลานะครับ ก็มือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมก็ มีสินค้ามารีวิว 1 ชิ้นนะครับ ซึ่ง ชิ้นเนี้ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ว่า คือ เรา ชิ้นเก่ามันพังไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบรูปแบบเก่านะครับ แต่อันนี้คือรูปแบบใหม่นะครับผมในการมารีวิวนะครับ เป็นอุปกรณ์ 1 ชิ้นที่ช่วยให้เราถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ ในการตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสายรัดอกนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็คือมีทั้งคล้องคอแล้วก็สายรัดอกนะครับ ที่ใช้อยู่ตอน คลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นที่คล้องคอนะครับ แต่ทีเนี้ยโทรศัพท์ด้วยที่ว่ามันใหญ่เกินนะครับ แล้วเวลาเราคล้องคอเนี่ยมันเกิดเป็นอุปสรรคเรานะครับ ในการเดินหรือว่าในการ จะหยุดคลิปแล้วก็กดบันทึกคลิปนะครับ มันก็จะต้องถอดใส่ถอดใส่นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบาก มันก็ถือว่ามันก็ไม่ลำบากมากหรอก แต่ว่าเราขี้เกียจไง นะครับ เราก็เลยซื้อที่ รัดอกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะ อาจจะดูอลังการงานสร้างไปหน่อย แต่ก็ผมก็ว่าน่าจะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในมือผมละนะครับ กล่องก็ค่อนข้างบูบี้เลยนะครับผมได้ใช้คัตเตอร์ตัดไปแล้วนะครับ ราคานะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ อันนี้ซื้อในแอปสีส้มนะครับ มันถูกมาก 99 บาทนะครับ ใช้โค้ดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม ในกล่องนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ มันก็จะใส่ถุงซิปมาเป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ในเรื่องด้านของเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอนะครับ ยังไม่ได้ ก็คือเรารีวิวที่หอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปนำไปใช้รีวิวที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่หอมันก็จะมีเสียง รถวิ่งผ่านด้วยนะครับ ก็เลยต้องขอความ กรุณาหรือว่าอนุเคราะห์ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกนะครับ ชิ้นหลักเลยนะครับผม ชิ้นหลักเลยมันก็คือสายรัดอกนั่นแหละ เห็นไหม ได้ยินเสียงรถไหม นั่นแหละนะครับผม ชิ้นแรกที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นสายรัดอกนะครับผม เห็นมันเล็กๆอย่างนี้มันปรับได้นะครับท่านผู้ชมมันสามารถดึงได้นะครับเนี่ยดึงให้มันยาวได้นะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะเบานิดหนึ่งเดี๋ยวไปเร่งในคลิปเอานะครับผมนี่มันปรับได้นะครับ เห็นไหม แล้วมันก็ขยายได้ใหญ่ด้วยนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นไซส์ผมเลยนะคือไซส์ใหญ่เลย นี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมนี่ มันปรับได้นะครับชิ้นแรกนะครับผมชิ้นที่2ก็คือตัวล็อกนะครับตัวปรับ นะครับแล้วก็ชิ้นที่3ก็คือ นี่ ตัวล็อกโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็จะมี ตัวยึด นะครับตัวยึด เดี๋ยวไปประกอบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปประกอบให้ดู เดี๋ยวเราแกะตัวยึดโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ทำการเอาตัว ยึดเนี่ยนะครับโหจะเรียกผมเรียกไม่ถูกนะครับเกี่ยวกับอันนี้ก็คือตัวยึดอย่างเดียวเลยนะครับ ไขเข้าไป มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ทำตัวเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับนี่ โหเสียบของใหม่นะครับค่อนข้างที่จะ แน่นนิดนึง จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็ ใส่น็อตลงไปนะครับ ทำการไขให้แน่นนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับปรับได้นะครับ ปรับองศาได้นะครับผม แล้วก็เอานำตัวนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเสียบลงไป นี่นะครับผมเสียบลงไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผมแล้วมันจะมียางอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้เอาไว้ล็อกโทรศัพท์ แบบเราใส่โทรศัพท์เข้าไปแบบนี้แล้วก็เอายางดึงนะครับดึงรัดล็อกโทรศัพท์ไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับแบบนี้มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้สำคัญสำหรับผมนะครับ ก็เฉพาะแค่ตัวล็อกอันนี้ก็สปริงกันแน่นแล้วนะครับผม นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู มันจะมีล็อกแล้วมันก็ถอดออกมาได้นะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อน นี่ครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ ดึงสายข้างหลังนะครับ ล็อกนะครับ แล้วถ้าอันนี้มันยานไปนะครับเราก็ปรับด้านหน้าได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลุกให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง ประมาณนี้นะครับผมแน่นแน่นนะครับก็คือไม่หลุดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูวิว หรือว่า ในมุมมองของ กล้องนะครับที่ติดหน้าอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเวลาเราเดินเรา ใช้อุปกรณ์ตกปลานะครับมันจะ ออกมายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือมุมกล้องนะครับที่อยู่หน้าอกผมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับอันนี้เราก็อยู่ได้แค่รอบห้องนะครับ เวลาเราตกปลานะครับก็มือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือมุม หน้าอกนะครับ นี่นะครับผมมันก็จะเห็นได้ค่อนข้างควบคุมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ ผมก็ไม่กล้าเดินออกไปข้างนอกห้องนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบ้านะครับมาถ่ายอะไร ที่ห้องนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการรีวิวสายรัดอกนะครับนี่ ตัวใหม่ใช้งานง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักสินค้านะครับไว้ใต้คลิปนะครับใครที่อยากได้นะครับ ชุดนี้นะครับผมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะแต่ว่าผมอยากแนะนำเพราะว่า ผมมองดูแล้วว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาเวลาว่างวันหยุดนะครับกลับไปที่บ้านนะครับตอนนี้ผมอยู่กทมนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่สุพรรณนะครับแล้วก็ไปหาเวลาตกปลาโดยใช้ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับในการถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับไปนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนนะครับผมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับได้ความรู้หรือว่าอยากให้ผมมารีวิวอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับถ้าทำได้ที่ผมจะทำให้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลาด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ทั้งคนติดตาม อยู่แล้วก็ดีนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกัน กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยโปรโมทคลิปผมเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับสายรัดอก คุณภาพดีราคาประหยัดนะครับ สวัสดีครับ